สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ช่องเราอยู่กันในรายการเทนเทนนะฮะ ชื่อเทนอย่างเดียวนะฮะ
และเด็กคนนั้นก็ได้เล่าว่า
วันนี้ผมจะ มาแก้รูบิกด้วยอันนี้นะฮะอันนี้
ผีนั่นเนี่ยมันลำบากตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม
โอเค พร้อมแล้วนะ
คุณยายอย่าเพิ่งมานะ
3 2 1
ปึ๊บเจออะไรปะแบตเตอรี่อยู่นี่นะครับท่านผู้ชมจำไว้ นายคงยังไม่มาหรอกใช่ไหม อียาย เสี่ยวแม่งวะ ถ้าแม่งลงมาเป็นไงวะ ทำตกเลยครับรีบลงไปชั้นล่างเลยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับท่านผู้ชมโยน แม่งอยู่ไกลจัง เสี่ยวมันลงมาเนี่ยอยู่ใกล้ๆหน่อยดิ โอเคครับคุณยายแกรนนี่ลงมาแล้วนะครับคุณผู้ชม
โอ
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
้ 32 วินะฮะ
นั่นแหละแบบนั้นแหละครับคุณผู้ชมให้มัน
32 นาท
ยืนโง่โดดเดี่ยวไว้อย่างนั้นนะค้รับคุณผู้ชม
ี เย
เฮ้ยมันเห็นว่ามันเห็นเนาะเฮ้ยเราต้องโยนใกล้กว่านี้ครับ
32 วินะฮะ
โยนไว้ใกล้กว่านี้นะ นั่นแหละ
32 นาที32 วิวะ
อย่างนี้ก็ไม่เห็นแล้วใช่ไหม
โอเค
ไม่เห็นแล้วใช่ไหมชัวร์ๆแกมันไม่เห็นละไอ้โง่นี่มันไม่เห็นละ
ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มอง